ดูว่านาทีทองน้ำเงินนั้นได้สูงได้ลอยนะครับ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเสริมหมัดซ้ายยุ่ง
เอาครับมาแล้วครับของหนักของแรงครับยก
นี่ครับ
อ้าวโดนมา
นี้ครับ
เพราะว่ายอมโดนก่อนเอาแล้วต่อยแล้วต่อยซ้ายเตะซ้าย
เอาครับ
แลกหมัดโอ้โหจับเสียบเลยครับ
เอาครับดูครับ อืมโดนเตะหูร้อนทนไม่ได้แล้วครับกุหลาบดำ
ประกบเราเห็นชัดเจนนะครับ
อ้าว
ว่านาทีทองนั้นสูง
ของกุหลาบดำเนี่ยไม่ง่ายเหมือนที่คิด
เอาครับคู่นี้ยกกาสูงทั้งคู่ครับ
ครั้งสุดท้ายต่างคนต่างน็อกมาหมัดซ้ายมาแล้ว หมัดซ้ายมาแล้ว
ใกล้ครับ
สัญญาณอันตรายศอกซ้ายหมัดซ้าย
มวยหมัดนี่ยืนห่างไม่ได้ครับยืนห่างต่อยไม่โดนต่อยไม่ถึง
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
โอ้ย โอ้ยก็ต่อยท้องเลยครับ
ใครโดนครับ ใส่แล้ว
เอ้าเป๋แล้วครับ
โอ้นี่ครับต่อยลำตัวต่อยลำตัวมา
ต่อยต่อย
อ่
ต่อย
งัดศอก
า
แตกแล้ว
โอ้ยอ้าว
ได้เลือดไปแล้ว ได้เลือดแล้วเลือดเยอะครับ
เน้นอาวุธแล้วตอนนี้กุหลาบดำตบเข่าต่อยเตะซ้ายต่อยซ้าย
เป็นทางเลยครับ
โอ้ยโดนสวนเหมือนกัน
ต่อยต่อยขวาดีเลือดเข้าตาแน่ครับ ไหลมาเป็นทางหน้าผากเลยครับแสกหน้า
กุหลาบดำมาถอยครับ
โอ
โอ้
ศอก้
ยงัดศอกหงายท้อง
เรียบ เรียบร้อยครับ
นิ่งเลยครับ
โอ
หามครับอย่างนี้ต้องเรียกว่าหามครับ
้
ศอกสั้น
โอ้
กรรมการ
โหน็อกสี่ฟอร์มรวดเลยครับ
นับนับไม่ถึงสิบฮะเป็นการชนะแบบเทคนิคน็อกเอาท์ไปเลยครับ
อย่างที่ผมเรียนเนี่ยครับคู่นี้น็อกเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้แล้วก็สี่ครั้งชกแค่สิบยกครับ
รักษาสถิติยังชกไม่ครบห้ายกครับกุหลาบดำเด็ดขาดไปทุกครั้งครับครั้งนี้
หงายท้องเลยครับหามครับรายการนี้
โดนเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สามเท่านั้นเองครับ
ถึงหามครับ ศอกสั้นครับ